สวัสดีค่ะ วันนี้ในส่วนของเทศบาลตำบลมินอำเภอปงจังหวัดพะเยานะคะ เราได้ชื่อขึ้นชื่อว่าเป็นคนหลังเขา ในสองเทศบาลตำบลมินเองเนี่ยเรามีสิบหมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เป็นที่ทราบดีว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนที่ไหน ปัญหาที่สำคัญและทุกคนให้ความสนใจในขณะนี้ก็คือปัญหาเรื่องของขยะ มินเองนะคะ เราได้ นำกรอบแนวคิด ในส่วนของการบริหารจัดการขยะเราใช้ชื่อว่า Green Min City Green Min City เรายึดหลักในส่วนของ ห้า อาร์
R แรกนะคะ R ตัวที่หนึ่งคือ Rethink ให้เป็นจิตสำนึกของคนทุกวัยที่จะต้องร่วมใส่ใจในเรื่องของการจัดการขยะที่เป็นหน้าที่ของคนทุกคน และ สาม อาร์ R แรก R Reduce ใช้น้อย R ตัวที่สอง Reuse ใช้ซ้ำ และ R ตัวที่สามคือ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ และ ตัวสุดท้ายคือ R ตัวที่ห้าก็คือ Reward เพื่อเป็นการ สร้างแรงจูงใจให้กับคนในชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะ โดยแบ่งขยะออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่งก็คือขยะอันตราย ทางเทศบาลจะจัดภาชนะในการรองรับและกำหนดจุดในการทิ้ง เพื่อจะส่งต่อให้กับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดดำเนินการต่อไป ขยะตัวที่สองก็คือขยะรีไซเคิล ในส่วนของขยะรีไซเคิลเองทางเราได้รณรงค์นะคะ และสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการคัดแยกขยะ เพื่อที่จะ นำรายได้นะคะ มาดูแลในเรื่องของการเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ถือว่าเป็นการสร้างสวัสดิการให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่ง ขยะตัวต่อไปคือตัวที่สาม คือขยะทั่วไป ขยะทั่วไปหลังจากที่เราคัดแล้วก็จะเหลือเพียงปริมาณบางส่วน ที่จะต้องทิ้งลงในถังสีน้ำเงิน และสุดท้ายนะคะ เป็นขยะที่สำคัญและมีปริมาณมากถึงร้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ก็คือขยะ อินทรีย์หรือขยะที่ย่อยสลายได้ เทศบาลเราก็ร่วมกับจิตอาสา ในการร่วมกันดำเนินงานถังปูนปั้นหรือที่เรียกว่า Green Waste เพื่อใช้ทิ้งเศษอาหาร ปล่อยระยะเวลาผ่านไปเพื่อให้ขยะย่อยสลาย แล้วกลายเป็นปุ๋ย นำปุ๋ยนี้ไปใส่ต้นไม้ ไปผสมดิน ปลูกต้นไม้ และนอกจากนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุด ในระยะนี้คือวิกฤตในเรื่องของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ความมั่นคงทางอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกคน ทางเทศบาลจึงได้น้อมนำพระราชดำริ ของพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ มาดำเนินการ ในชุมชนของเทศบาลตำบลงิมเรา เรามีในส่วนของการจัดการแจกเมล็ดพันธุ์พืช ตลาดผัก รณรงค์ในส่วนของเด็กนักเรียนในการปลูกผัก แล้วขายผัก สิ่งเหล่านี้จะทำให้ คนในชุมชนทุกวัย ได้มีส่วนร่วม และดำเนินการการปลูกผัก ซึ่งถือว่าเป็นความมั่นคงทางอาหาร จะส่งผลให้คนในชุมชน มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ
ประหยัดเงินได้ออมเอาไว้ไม่ซื้อของแพง ตกแต่งสวนครัวกันเป็นแนวรั้วดูบ้านสวยงาม ทุกเมื่อทุกยามพรวนดินรดน้ำร่างกายแข็งแรง ผักสดงดงามไม่มียาฆ่าแมลง กินสดหรือแกงลงทุนไม่แพงต้องทำสวนครัว